สวัสดีครับ ครูนฤทธิ์กีรติจินดาครับ มา บรรจุที่โรงเรียนพจน์เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก นะครับ แล้วก็สอนเกษตรครับ สอนเกษตรมาตลอด ก็ โรงเรียนพจน์ก็เปรียบเสมือนเป็น บ้าน หลังที่สองนะครับ ที่อยู่ที่นี่มา ตั้งแต่ ยังเป็นทุ่งนานะครับ ตอนนี้ก็มีพัฒนาขึ้นมา มีสนามกีฬา มีอาคาร มีอะไรเยอะแยะ ด้วยความร่วมมือร่วมใจของ พวกเราทุกคนนะครับ แล้วก็อยากจะถือโอกาสนี้เชิญชวน ครูรุ่นพี่ ครูรุ่นเพื่อน แล้วก็น้องๆทุกคนนะครับ ที่ที่อยู่แล้วก็ทำงานที่นี่ร่วมกัน มาช่วยกัน กลับมาสู่โรงเรียนพจน์นะครับ ช่วยกันพัฒนา ช่วยกัน เสริมสร้างในสิ่งที่ ที่มันดีขึ้น ดีกว่าเดิมนะครับ อยากจะเชิญชวนและรวมถึง ศิษย์เก่า ศิษย์เก่าทุกๆคนนะครับ มา ร่วมมือร่วมใจกันนะครับ เชิญนะครับ